ติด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 เบื่อนะเวลาที่ต้องนั่งคิดแบบบิวเพลงเปิดการขายของอะไรเงี้ยมาอีกแล้วจ้าแม่ค้าโยเอ
ค่ะ
มา
ก็เป็นแม่ค้าปลาร้านะคะ กับน้ำพริกต่างๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะมาเที่ยวถึงภูเก็ต แต่เราก็ไม่ไหวต้องเอาของแม่ปลาร้านะคะ เอ้ยไม่ใช่ของแม่เอวี่มากินด้วยนะแม่ปลาร้า
แม่ปลาร้า
ไม่ว่าจะเป็นปลาร้าทอดที่คั่วงามีคนกินหมดไปแล้วนะคะ
อร่อยเลยไม่กินอยู่เหรอ
แล้วก็นี่คือปลาดุกปลาดุก
อือหือ
ฟูฟูผัดพริกกิ่งอันนี้ตักกินได้เลย แต่จริงๆแล้วควรกินกับข้าวนะคะ
อืม อืม
อืมอืม
กินได้ไงเลยเหรอ
อืมอร่อยมาก
คือเราไปเที่ยวไหนอ่ะต้องพกของแบบนี้ไปเพราะบางครั้งกินแต่อาหารฝรั่งก็เบื่อนะ
ใช่ ก็เบื่อนะ
ปลาร้า ชิ้นโตอร่อยมาก
เราขอกินปลาร้าหน่อย
มองปลาร้ากันนะใครไม่มองปลาร้านะ ให้เขาท้องเสียนะ
ก็ตอนนี้นะคะ เรายังมีฟรีสิบชิ้นนะคะจัดส่งฟรีนะคะ ก็สั่งกันได้นะคะ
อืม
รอบต่อไปเนี่ยจะเป็นวันเสาร์นี้เลย
ฟรียังไงนะ
ห้าชิ้นส่งฟรี
ห้าชิ้นส่งฟรี
ไม่ใช่ห้าชิ้นซื้อฟรีนะห้าชิ้นส่งฟรีค่ะ
อืม
ก็สั่งได้ที่ ไลน์แอดแม่เอวี่นะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินเขาทยอยตอบเองค่ะ อยู่ว่าไปกินข้าวเหรอ
อ่ะจบ อยู่ทะเลนะไม่ต้องบูลลี่ไม่ต้องดราม่าอยู่ทะเลก็ใส่ชุดว่ายน้ำได้ อ่ะอยู่ทะเล อืม